คลิปนี้ก็จะพามาดูรูปปาฏิหาริย์หลวงพ่อกวยนะครับ ปี 2563 รูปรุ่นนี้นะครับ ปี 263 เนี่ยเป็นรูปที่ลุงกมลท่านอัดไปเองครับ <coughs> ก็จะมีทั้ง 1.5 นิ้วและ 1 นิ้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีดูในรูปขนาด 1.5 นิ้วนะครับ รุ่นนี้สร้างรวมๆกันแล้ว อยู่ประมาณสัก900 บาทถึง 1,000 บาทเนี่ยครับ จำไม่ค่อยแน่ชัด ก็จะมีทั้ง 1.5 นิ้ว ก็จะมีทั้งซีเปียและขาวดำนะครับ มี 2 แบบ แล้วก็จะมี 1 นิ้ว 1 นิ้วเนี่ยมีขาวดำ มีซีเปีย แล้วก็โทนชมพูครับ ทำเหมือนโทนชมพูเนี่ยทำย้อนยุคเหมือนกับ ปี 42 นะครับ รุ่นนี้สังเกตง่ายๆก็คือ ด้านหลังจะปั๊มยันนะครับ ปั๊มยันสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ สีน้ำเงินเท่านั้น มีน้ำเงินเข้ม น้ำเงินอ่อน น้ำเงิน แก่อะไรก็แล้วแต่ครับ ต้องเป็นสีน้ำเงินทั้งนั้นนะครับ กับ ยันปั๊มนูนครับ ปั๊มนูน เท่านั้นนะครับ ไม่มีสีแดง รุ่นนี้ไม่มีสีแดง แล้วก็ปั๊มเสือก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็น ตอนนี้ผมจะพามาดูรูป 1.5 นิ้วนะครับ ว่ามีวิธีการสังเกตยังไง แยกยังไงกับ รูปปี 64 65 นะครับ จะแยกยังไงเดี๋ยวผมจะพามาให้ดูนะครับ นี่มีวิธีแยกยังไง รูปขาวดำก็จะเป็นเหมือนรูปปี 65 รูปขาวดำนะครับ มีวิธีดูอย่างนี้ครับ ขาวดำ รูปขาวดำปี 63 เนี่ย ขอบจะหนา เห็นไหมขอบหนา ขอบหนา เขาเอาฟิล์ม อัดมาติดขอบมาด้วยเนี่ย ติดขอบหนามาเลย เห็นไหม ติดขอบหนามาเลย แต่ปี 65 เห็นไหมขอบเล็ก เขาตัดขอบเล็กแบบนี้หมดเลย ขอบแบบนี้หมดเลย ปี 65 นะครับ นี่ครับมีวิธีดูกันวันนี้ครับเนี่ยง่ายๆเลย เห็นปุ๊บรู้เลย เฉพาะด้านหน้านะมาเป็น สีเปีย ปี 64 กับปี 63 ต่างกันยังไงเนี่ยดูขอบเหมือนกันครับ วิธีการดูขอบ ต่างกันตรงนี้ ตรงขอบ ดูขอบรู้เลยว่าแบบเนี้ยถ้าขอบหนา ปี 63 ถ้าขอบเล็กๆนี้ ปี 64 ถ้าสีเปียนะถ้าขาวดำก็ปี 65 ปี 63 มีทั้งสีเปียทั้งขาวดำครับรวมกัน ขาวดำสร้าง140 บาน สีเปียสร้าง210 บาน นี่ด้านหลังจะเป็นยันนะครับยัน น้ำเงินเขาเรียกว่ายันใหญ่ยันใหญ่ แล้วก็มียันนูน แล้วก็มียันเล็กยันเล็ก ยันตัวเดียวกับปี 64 65 ครับ แต่เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ วิธีการยิงหมึกยิง เม็ดสีนะครับเนี่ยมันจะ เป็นแบบนี้ เป็นเหมือนเส้นครับเนี่ยเส้น เส้น เส้น เส้นเห็นไหมเส้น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  ทั้งสีเปียและขาวดำ1 นิ้ว 1.5 นิ้วเป็นเหมือนกันหมดครับเนี่ยส่องเข้าไปเส้นเส้นแล้วจุดเนี่ยที่ผมบอก มันก็จะโล่งเหมือนปี65เลยไหมโล่งครับโล่งไม่มีการยิงเม็ดสีเหมือนกัน นี่ครับให้ดู นะครับเป็นเส้นเนี่ยเป็นเส้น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  ผมว่าปลอมไม่ได้แล้วครับแบบนี้ปลอมไม่ได้มีการยิงนะครับยิงเป็นสีเป็นเส้นเป็นเส้น ใน 1.5 นิ้วและ1 นิ้วนะครับมีการยิงเหมือนกันยิงสีเหมือนกันเห็นไหมเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเส้นเหมือนบาร์โค้ดนะครับ เป็นเส้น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 ลงมา ต่างจาก ปี 64 65ครับ นี่เห็นไหมครับอันนี้เปรียบเทียบ ปี6 รุ่นแจกหนังสือปี64กับลุงมนจัดอาแจกส่วนตัวปี63เห็นไหมครับ สีจะต่างกันคล้ายๆกันสีต่างกันแต่การยิงหมึกยิงอะไรนะ ยิงสีเนี่ยมันต่างกันครับให้ดูหน้านะชัดไหมเป็นเส้นเป็นเส้นครับ คนละร้านครับ สั่งอัดคนละร้านแน่นอน นี่ขาวดำเห็นไหมครับ ขาวดำครับเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นอันนี้ก็ไม่เป็นนะครับ63จะชัดกว่าครับถ้าเปรียบเทียบไปแล้วชัดกว่าปี64 65แน่นอนครับ นี่เปรียบเทียบระหว่าง ความคมชัดนะครับ ปี64กระดาษโปนะ แล้วก็ ลูกบอลจะแจกส่วนตัวปี63และ64กระดาษโปจะชัดที่สุดครับรองลงมาก็แจกส่วนตัวปี63แล้วก็ ปี64ครับเห็นไหม นี่ด้านหลังก็มีสีอ่อนสีเข้มครับเนี่ยให้ดูนะ สีเข้มแบบนี้ก็มีสีอ่อนแบบนี้ก็มีครับอย่าไปยึดติด คืออาจจะเป็นช่วงจังหวะปั๊มเยอะปั๊ม จุ่มเยอะจุ่มน้อยนะครับประมาณนี้ครับ ถ้าปั๊มนูนครับเนี่ยใช้ตัวเดียวกันหมดอย่างที่ผมบอกปั๊มนูนนะ ปั๊มนูน อย่างปั๊มตัวนูนแบบนี้ครับ ปี63 64 65ใช้ตัวเดียวกันหมดครับใช้ตัวเดียวกันหมด ใช้ตัวเดียวกันหมด ของปลอมก็มีออกมาแบบนี้ครับเยอะแยะมากมายเลย ปั๊มเห็นครับที่ผมบอกเห็นไหม ไม่สวยครับเหมือนยึกยิกยักยักแล้วก็เป็นเหลี่ยมๆไงรู้แต่ของแท้จะกลมมนสวยงามไหมครับ เป็นเส้นขนมจีนเลยที่ผมบอก มีวิธีการดูง่ายๆครับผมว่าปี63เนี่ย เก๋เนี่ยโอ้โหทำยากมากเลยดูเขายิงเป็นเส้นครับเห็นไหมเป็นเส้นอ่ะ ยิงหมึกมันจะเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นมีตั้งแต่1นิ้ว1.5 นิ้วครับมีเหมือนกันหมดครับ นะครับเห็นไหม เนี่ยมีเหมือนกันหมด มีเหมือนกันหมดครับ ทีนี้ มันก็จะมี1นิ้วนะครับ1นิ้ว มีวิธีการดูก็เหมือนกันนะครับเนี่ย1นิ้วจะเล็กกว่ากัน นี่ครับเห็นไหม จะเล็กกว่ากันเล็กกว่ากัน เล็กเท่ากับ ปี63ครับ เนี่ยเล็กเท่ากับปี42เลย ขนาดเล็กคือ1นิ้วครับขนาดเล็กเท่ากัน เนี่ย1นิ้วก็สร้างอย่างละ110 บานเองครับเนี่ยสร้าง110 บานวิธีการดูเหมือนกัน วิธีการดูเหมือนกันครับเนี่ยหมึก จะเป็นสีน้ำเงิน หมึกสีน้ำเงินเลยครับ แต่ไม่มีการปั๊มนูนนะครับไม่มีการปั๊มนูน ไม่มีการปั๊มนูนจะปั๊มแค่หมึกนะปั๊มนูนไม่มีเนี่ยต่างจาก1.5 นิ้วเห็นไหม อันนั้นเลี่ยมทองนี่คือ1นิ้ว1นิ้วนะครับอันนี้ 1.5 นิ้ว 1.5 นิ้ว2ปั๊มทุกบานก็คือปั๊มนูนกับปั๊มหมึก แต่ถ้า1นิ้ว ปั๊มหมึกอย่างเดียวสีน้ำเงินเท่านั้นนะปี63ปั๊มสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับสีน้ำเงินเท่านั้นไม่มีสีแดง สีแดงไม่มีครับ วิธีการดูผมว่า ดูง่ายกว่าปี64 65นะเพราะว่าการยิงเม็ดสีการอะไรเนี่ย ผมว่าปลอมยากอะ <laughs> ปลอมยากอะด้วยแบบอะไรหลายๆอย่าง ถามว่าปี63เห็นลายนิ้วมือไหมเห็นนะครับเห็นลางๆนะ ลายนิ้วมือเห็นลางๆนะครับเห็นลางๆเห็นลางๆชัดกว่าปี64 65แน่นอนแต่ว่าถ้าเทียบกับกระดาษโปนะครับ กระดาษโปที่ว่ากระดาษโปรุ่นแจกหนังสือนะ กระดาษโปจะชัดกว่าลายมือนะลายมือจะอยู่ช่วงนี้นะครับเนี่ย ชัดนะเห็นชัดเลยแหละ ใครหาอยู่ก็ เป็นอีกทางเลือกนะครับว่ารุ่นเนี้ย คือมีความชัดมากครับชัด เดี๋ยวจะให้ดูนะลายมือ ขยาย นะ เนี่ยลายนิ้วมือเห็นไหมครับนี่ปี63นะครับเนี่ย เห็นลางๆนะครับแต่ถ้าเป็นปี65ไม่ค่อยเห็น เนี่ยไม่ค่อยเห็น ถ้าเป็นสีเปียเห็นไหมเห็นลางๆนะครับ แต่ ปี64ไม่ค่อยเห็นครับ แต่ถ้าเทียบกับกระดาษโปนะก็จะต่างกันเลยกระดาษโปคือผมยกให้ที่1เลยครับชัดมากลองมาก็63นะ แล้วก็64 65นะครับ ก็สร้างน้อยนะครับสร้างน้อยจริงๆครับเนี่ย140 บาท สีเปีย210 บาทนี่ครับ เขาทำมาแจกเขาไม่ได้ทำเยอะเขาทำแจก ลุงมนท่านอัดแจกงานบุญขึ้นบ้านใหม่อะไรทักอย่างนะครับผมก็ ลืมไปละแล้วก็ที่เหลือส่วนที่เหลือจากงานบุญแกก็เอามาให้พระอาจารย์พัดครับวัดซับลำไยเจ้าวาดวัดซับลำไยองค์ปัจจุบันครับ ให้จำนวนหนึ่งก็อยู่ที่ท่านแหละท่านก็จะออกทำบุญเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวก็ผมก็อาจจะแจ้ง เพราะผมอาจจะมาเปิดในกลุ่มแบ่งปันนะครับก็ไม่กี่บาทแล้วครับไม่ถึง100แล้วครับ <laughs> เพราะมันมีน้อยครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ว่าดูจนจบถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์หรืออยากจะเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณครับสวัสดีครับ